สวัสดีครับ และตอนนี้ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าถนนบายพาสนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แหล่งขายต้นไม้ ก็จะมีต้นไม้ เป็นตลาดนะครับ ขายทุกวันเป็นแหล่งขายต้นไม้ในราชบุรีเลยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาถนนบายพาสเมื่อกี้ผมมาจากหน้าเขาแก่นจันทร์นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้ ก็จะผ่าน อ้าว ยังไงดี ซ้ายมือที่ข้างหน้านะครับ เป็น โรงแรมณเวลา เดี๋ยวเราจะผ่านเดี๋ยว เราจะแซงดีเราแซงก่อนดีกว่า โอเค แล้วเราค่อยเข้าซ้าย โอเค นะครับ ซ้ายมือเนี่ยครับเป็นโรงแรมณเวลา ขวามือก็จะเป็นราชภัฏ จอมบึง ขวามือ นี่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตรงต่อไปจนถึงช่วง บ้านไร่เลยนะครับ แล้วก็จะไปถึงตรงแถวที่เขาขายต้นไม้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงบริเวณที่ขายต้นไม้แล้วนะครับ
บุญยังวรจิตอายุ 78 ปีครับ ได้รับเลือกเป็นประธานประเทศลาว
เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปข้างในนะครับ
ลาก่อน หลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ในการประชุมสมัชชาเมื่อเดือนมกราคม ประเทศลาวครับยังไม่มี
อ้าวผมเลยแล้วสิ
ประชากรทะเล
ไม่เป็นไร
มีประชากร 7 ล้าน
มันเข้าได้หลายทาง
แต่ที่มีความโดดเด่นมากกว่าปกติในปีนี้เนื่องจากว่าประธานประจำปีนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวตรงนี้
ของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็ได้ ซอยเดียวกับโคอิชิเลย
คือคุณประเด็นที่คุณยังวรจิตเนี่ยนะครับเป็นประธานประจำปีของ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยคือครบ2ตำแหน่ง
โคอิชิอยู่ทางนู้น นะครับ
นะครับ
นี่โคอิชิ ตอนนี้เขาปิดนะเขาเปิดตอนเย็น อันนี้อะไร บ้านพอเพียง โอเค ไม่เกี่ยวกับเรา เราไปตลาดต้นไม้ นี่ครับ ก็วนมาหลังร้านส้มตำใบตอง ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็ลงไปเดินดูนะครับ ก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ โซนนี้ครับ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเดินดูกันครับ ว่า มีต้นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเอารถแอบไว้ก่อน แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงตรงบริเวณตลาดที่ขายต้นไม้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมมาจากทางด้านนี้นะครับ ทางบายพาสนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนสุดาพร แล้วก็จริงๆแล้วเราต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราขับรถเลย เราก็เลยไปเข้าตรงนู้น นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า ตลาดต้นไม้แถวนี้นะครับ มีอะไรขายบ้าง ดินถุงละ25 บาท โอ้อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้พุ่มเตี้ยๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดทุกวันนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร มีทั้งต้นไม้นะครับ มีทั้ง อิฐปูพื้น หินแต่งสวนจัดสวนก็คือครบแหละตรงนี้ ถ้าใครอยากจะจัดสวนก็ สามารถที่จะ มาตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามานี่มันก็ใกล้เที่ยงแล้วอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เนี่ยครับ มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะฮะ ต้น บัวก็มี แก้วฟ้า ต้นไม้แบบที่เป็นถุงๆก็มีนะครับ ถุงเล็กๆพวกนี้ ที่จะเป็น ต้นเล็กๆ แล้วก็ไปปลูกต่อ เอาไปจัดสวนอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ร้านอะไรโสภาพันไม้ นายนี่ถุงเท่าไหร่ครับ 5 บาท
ถ้าใส่กระถางนะ35
อันนี้เอาไปลงดินได้เลยป่ะครับ นายตื่นสายถุงละ5 บาท ขอบคุณครับ ว้าว มุมนี้สวยนะฮะ ขอแวะถ่ายหน่อย ด้านในก็ยังมีต้นไม้เยอะ กล้วยไม้ก็มีนะครับ เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่รู้สึกจะอยู่ด้านหลัง ด้านหน้านี่จะเป็นพวกไม้ พุ่มเตี้ยๆนะครับ แล้วก็ไม้แขวนอะไรพวกนี้ มะลิ มะพร้าวขุยมะพร้าว น่าจะหมดละโซนนี้ สุดตรงร้านส้มตำใบตอง นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าซอยไปมันจะมีร้านที่เป็นด้านหลังอีก ไม่มีอะไรทำก็มาเดินดูต้นไม้ได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง คนที่มีพื้นที่ไม่มาก2 ตารางเมตร1 ตารางเมตรเนี่ยมาซื้อแบบนี้ได้นะครับ10 บาท20 บาทก็ซื้อไปหลายๆอย่างผสมผสมกันดูเขา หยิบได้เลยช้อปปิ้งได้ หรือจะให้เขาไปจัดสวนก็ได้นะครับลองมาถามดูแต่ละร้าน นะด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเรา ยังไงดี เดี๋ยวซอยนี้ นี่ครับก็จะมีพวก ของตกแต่งในสวนนะครับกระถาง โมบาย ด้านนี้มีกระถางด้วยนิดหน่อย แคคตัส นี่อะไรพุดหูกระจง กระถางแบบนี้ก็สวยดี เมื่อก่อนมันจะเป็นปูนธรรมดานี้มันเหมือนกับใส่หินขัดลงไปด้วยนะครับ มีสีสวยๆน้ำตกจำลอง แนะนำว่ามาเดินช่วงเย็น น่าจะ work เวลามาซื้อต้นไม้แล้วเนี่ยต้องถามเขาด้วยว่าบำรุงยังไงโอ้ต้นแค่นี้ออกลูกละ ไอ้ยะ กระเช้าละเท่าไหร่ครับ
60 บาทพี่
60
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ได้
อยู่ถ้าสมมุติมันยาวพี่ก็เด็ดไปจิ้มได้เลยค่ะ แล้วมันแตกใหม่
อ๋อ
ยาวมาเรื่อยๆค่ะ
ผมจะหา ไม้ดอกที่มัน ไม่ต้องดูแลมาก
อันนี้ไม่ต้องดูแลมากพี่นายตื่นสายนี่ง่ายที่สุดแล้วค่ะ
แบบ ง่ายที่สุดแล้วเนาะ
จ้า
อันนี้ก็คุณนายเหรอ
ค่ะ คุณนาย ตัวนี้พันซ้อนอันนี้แหวนอันนี้ธรรมดา ชั้นเดียว
อ๋อ 60 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
ได้เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวกลับมา และนี้พุทธหรือเปล่า
ค่ะผู้สุภโชคแท้สิ
พุทธแคะ
เวลาโตเป็นพุ่ม
พี่ต้องรดน้ำทั้งวันเลยหรือเปล่า
ต้องสเปรย์ไว้ค่ะบางทีมันร้อนเกินสงสารต้นไม้
อ๋อ แล้วบ้านผมกลางวันไม่มีใครอยู่ทำไงเนี่ย
อ่ะ
<laughs> รดเช้าเย็นมันจะตายไหม
ไม่เป็นไรปกติน้ำก็ต้องรดเช้าเย็นอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะ อ๋อครับแต่นี้มันร้อนมาก
แต่นี่คือบางทีเราว่างเราก็สเปรย์ไง
ครับ
ปกติน้ำรดเช้าเย็นก็พอ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
โอเคแล้ว
อันนี้ร้าน ลูกน้ำ
กินเยอะแล้วทำไมหนูไม่จับไอ้ชมพู่ไปอยู่ที่เดียวกันล่ะลูก
นี่ครับ60 บาท ใครจะไปทำรั้ว ซื้อได้เลย
ตามไป
ครับขอบคุณครับ80 บาท120น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเรา เลี้ยวกลับไปตรงนู้น ไม้ใหญ่ก็มีนะครับข้างหลัง เดี๋ยวคงต้องโดนสักต้น นี่เราเดินกลับมาทางเดิมเพื่อที่จะเลี้ยวไปอีกซอยนู้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ขายต้นไม้ที่ อยู่ในตัวเมืองราชบุรีนะครับ จริงๆแล้วถ้ามาจากทางบ้านไร่ก็ได้แต่ว่าต้องไปกลับรถตรง แยกคูบัว ตรงทางรถไฟตรงนู้น เวลาใส่สแลนนี้ก็ร่มดีนะสงสัยบ้านต้องติดสแลนบ้างละ ไม่ไหวร้อนเหลือเกิน เมืองไทยเมืองร้อน แหล่งขายต้นไม้ในตัวเมืองราชบุรีครับ ขอบคุณครับ